สุดสุดสุด love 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 เพื่อน love ขอบคุณค่ะ คุณใบมอน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้ามาก่อนค่ะ เข้ามาก่อนทุกคน เข้ามาเป็นกัลยาณมิตรกับพี่น้อยก่อนนะคะ พี่น้อยยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ อยากเจอคนจริงใจ มีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย กินน้ำก่อนอุ๊ยขอบคุณค่ะ ปิดเป้าหมายให้เราด้วย เห็นไหมอุ้ย เพื่อนๆไม่มาเลยวันนี้ เพื่อนๆยังติดธุระอยู่ ยังติดธุระอยู่ เขายังไม่ถึงเวลา เขาชอบมาตอนที่เราจะลงไลฟ์อ่ะ เวลาจะลงไลฟ์ที่ไรนะ พี่ต่อตอน่ะเขา